สวัสดีครับผม ขณะนี้เวลาประมาณตีสอง ตีสองเศษๆนะครับเนาะ ก็ เนื่องจากอยู่ดีคุณออยนะครับเมียผมเนาะที่กำลังตั้งท้องอยู่น้ำคร่ำแตกแล้วครับ เนาะก็เป็นสัญญาณของการที่จะกำเนิดสมาชิกใหม่นะครับเราก็เลยรีบกุลีกุจอนะครับ พาคุณออยมาส่งโรงพยาบาลนะครับดีที่บ้านกับโรงพยาบาลเราอะใกล้กันนะครับ ต่อนะครับ ก็โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลที่ผมเมื่อก่อนผมก็เคยเป็นพนักงานอยู่นะฮะเคยทำงานที่นี่อยู่ครับจนผมออกไปทำธุรกิจส่วนตัวนะฮะ เนาะ ก็เลย มาใกล้ๆครับเพราะว่าเราเลือกโรงพยาบาลกับที่ทำงานใกล้ๆกันนะครับผมก็โชคดีไปครับ นะ คุณออย ไม่มีอาการอะไรเลยครับไม่มีอาการปวดท้องไม่มีอาการเหมือนที่เราเห็นในหนังนะครับเนาะ ก็ อยู่ดีๆคุณออยเรียก ว่าตัว น้ำคร่ำแตกแล้ว ผมก็กำลังสะลึมสะลืออยู่เพราะว่าผมเนาะ วันนี้ประมาณ 2 ทุ่มเนี่ย ผมจะลงขายงานวินงาน สายเดี่ยวนะฮะจะลงขายเสื้องานสายเดี่ยวที่ IG นะครับก็เตรียมตัวที่จะลงของ ก่อนจะได้นอนก็เกือบประมาณตีหนึ่งนะครับผมก็นั่งลงของนั่งอะไรของผมไปเพื่อเตรียมตัวลงนะ ส่วนคุณออยก็ มีงานของเขานั่นแหละนะครับเพราะว่าเขาก็เพิ่งขายของไปนะฮะก็กล่าวว่า มันไม่มีสัญญาณอะไรเลยอ่ะที่จะบอกว่าไอ้ตัวน้อยมันจะเกิดอ่ะ เนาะมันไม่มีสัญญาณอะไรเลย นะครับและผลปรากฏออกมาคือ คุณออยสะกิดปลุกผมนะครับ สะกิดปลุกผม น้ำคร่ำแตกคือไหลไม่หยุดเลยครับไหลเป็นลักษณะแบบไหลเป็นแบบ น้ำประปารั่ว นะครับ ไหลเป็นน้ำประปารั่ว คือขนาดแบบว่าจะ เดินไปทางไหนไหลทางนั้นอ่ะ เราก็เลยพามาเพราะว่าคุณหมอที่ฝากคลอดเนี่ยที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งเนี้ย นะครับบอกเอาไว้ว่าโทรหาได้24ชั่วโมงเลยเพราะว่ามันเดือนที่9เนี่ยเราไม่รู้ว่าเด็กจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ระหว่างนี้พวกเราก็เตรียมตัวเตรียมอะไรไว้แล้วแหละเผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินแต่พอเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆนี่ก็คือ มันก็ทำให้ผมแบบแดกเหมือนกันนะด้วยความที่ เราก็ไม่ได้พักผ่อนเต็มอิ่มใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือขอฝาก เป็นประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ให้หลายๆคนคุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วกันครับเหตุการณ์มันฉุกละหุกจริงๆนะครับเนาะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่กำลังท้องอยู่นะครับท้องอยู่หรือว่า คุณพ่อที่กำลังดูอยู่เนี่ยที่เมียท้องแก่เนี่ยก็เตรียมตัวอย่างเราแล้วกันครับเตรียมตัวอะไรพร้อมก่อน นะครับช่วง8เดือน9เดือนเนี่ยจริงๆ8เดือนนี่เริ่มเตรียมได้ละเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะมาก่อนกำหนดหรือเปล่าอันนี้ดีที่ตามกำหนดนะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะว่า เพื่อนที่ใน Facebook เนี่ยจะรู้ว่าถ้า ตอนแรกอะลูกผมเนี่ยเขากลับหัวแล้วนะแต่ว่าเขา ยังไม่ได้คว่ำหน้า นะครับต้องให้คว่ำหน้าก่อนถึงจะคลอดแบบธรรมชาติได้คือเราอยากคลอดธรรมชาติเพราะว่าเด็กจะได้แข็งแรงไง เนาะ นั่นแหละคือ เพื่อเด็กจะได้แข็งแรงแต่ทีนี้น้องวายุนี่คือไม่คว่ำหน้าสักที เราก็เลย โอเควันที่15เนี่ยคุณหมอนัดถ้าเกิดว่าดูแล้วถ้าเกิดยังไม่คว่ำหน้าก็จะนัดผ่านะครับเราก็กะว่าประมาณนั้นแหละแล้วมันไม่มีอะไรที่เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกเลยอะว่าน้องจะมา คุณเมียไม่เจ็บไม่อะไรเลยนะครับเราก็เลยใจเราก็ไปอยู่ที่วันที่15แล้วคงไม่มีอะไรหรอกนะครับ และนี่คือผลงานของน้องวายุครับ <laughs> นะครับ ตาเตอผมไปแล้วผมเผ้าแบบไม่ได้หวีไม่ได้เซ็ตไม่ได้อะไรคือหัวยุ่งมาเลย ตอนนี้คุณออยอยู่ในห้อง OB ครับเนาะให้เจ้าหน้าที่ประเมินก่อนเนาะว่า จะคลอดช่วงไหนของวันนะครับหลังจากวันนี้แหละฮะเนาะเดี๋ยวผมก็ต้องทำเรื่องแอดมิดไปตามสภาพนะครับเนาะ ถ้าช่วงนี้ คลิป ที่จะเอามาลงทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ผมช้าไปนิดนึงก็เนี่ยนะครับเหตุการณ์จำเป็นเนาะ ครับผมยังไงเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวก็มาพบกันครับเนาะครับกันใหม่เดี๋ยวผมอัดคลิปลงใหม่แล้วกันครับ สวัสดีครับ